ภาคธุรกิจในจังหวัดตากระบุนะคะว่าถ้าหากโครงการจัดตั้งเขตปกครองรูปแบบพิเศษในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากล่าช้า จะทำให้ประเทศไทยนั้นสูญเสียโอกาสทางการค้าค่ะ ขณะที่ผู้นำท้องถิ่นต้องเสนอเรื่องให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาใหม่อีกครั้ง หลังจากที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลติดตามจากรายงานค่ะ
การขนส่งสินค้าจากประเทศไทยเข้าสู่ประเทศพม่าที่ไม่สะดวกและล่าช้า เพราะส่วนใหญ่ยังคงใช้เรือหางยาวในการลำเลียง ประกอบกับการท่องเที่ยวชายแดนที่ซบเซาทำให้ที่ผ่านมาชาวบ้านและนักธุรกิจในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ต้องการให้อำเภอแม่สอดเป็นพื้นที่ปกครองรูปแบบพิเศษ หรือนครแม่สอด เหมือนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เพราะเชื่อว่าจะสามารถพัฒนาให้เมืองแม่สอด และ5อำเภอพื้นที่ชายแดนไทยพม่า ในจังหวัดตาก มีศักยภาพในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจการค้าชายแดน
รูปแบบการปกครองพิเศษเห็นด้วยครับว่าเพราะมันทำให้ ระเบียบเข้ามา จัดระบบไปในทุกรูปแบบนะการจัดเก็บก็ดีการคมนาคมก็ดีนะการส่งออกก็ดี เรื่องของแรงงานก็ดีเงี้ยมันจะมีระบบเข้ามา ถ้าหากว่าเรามีรายได้ส่วนนั้นมาพัฒนาเราก็มี
แม้ก่อนหน้านี้รัฐบาลของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะเห็นชอบในหลักการและสนับสนุนการจัดตั้งนครแม่สอด เพราะเชื่อว่าสามารถพัฒนาให้เป็นประตูการค้าสู่อินโดจีน แต่หลังเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ ก็ทำให้ผู้นำท้องถิ่น ต้องเสนอเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อพิจารณาใหม่อีกครั้ง
เรื่องในระเบียบของการดำเนินการเนี่ย ร่างของเราเนี่ยร่างของครม.นครแม่สอดจะต้องเอากลับมานะครับให้ครม.ใหม่เนี่ยเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งก่อนเสนอสภาไปก็เป็นเรื่องที่ผมกำลังติดตามอยู่แล้วก็ไปในวันพรุ่งนี้ก็จะติดตามไปจะไปประสานงานกับทางเลขานายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ผมได้ส่งเรื่องไปแล้วเนี่ย ฝากท่านติดตามให้เร่งด่วนเพื่อที่จะให้นายกรัฐมนตรีนำเรื่องเข้าครม.ใหม่นะครับ
นายสุชาติตรีรัตน์วัฒนา อดีตประธานหอการค้าจังหวัดตากระบุว่า รัฐบาลชุดใหม่ควรสานต่อเขตปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอด เพราะจะเป็นผลดีทั้งทางด้านการค้า การท่องเที่ยว และการคมนาคม อีกทั้งยังรองรับเขตการค้าเสรีอาเซียนในปี 2558 ซึ่งพม่าต้องลดภาษีนำเข้าสินค้าหลายอย่าง ในฐานะสมาชิกอาเซียน หากล่าช้าออกไปจะทำให้ไทยสูญเสียโอกาสทางการค้า ปัจจุบันการค้าชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีมูลค่าการค้าเดือนละ 1,000 ถึง 1,500 ล้านบาท หากเขตปกครองรูปแบบพิเศษนครแม่สอดเกิดขึ้น ภาคธุรกิจเชื่อว่าจะมีมูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นกว่า 1 เท่าตัว